แอะแอะรถหลุดจองมาแล้วแม่จ๋ากับรุ่นที่ใครๆหลายคนถามหากันมานะครับ Honda HRV หนึ่งจุดแปด อี แอล โฉมแรกมีซันรูฟมาให้ด้วย ใครที่พลาดรอบที่แล้วไปมาแล้วหลุดจองมานะครับรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงพี่ๆเข้าไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี เพชรยนต์และ เอฟ ซี เต้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ น่าจะจำกันได้แล้ว เจอหน้าผมทีไรอยู่กับ Honda ตลอดเลยนะครับอ่าวันนี้มีมา หนึ่ง คันหลุดจองมาเป็น Honda HRV หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบห้า เป็น HRV โฉมแรกที่ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล เนี่ยจะได้ในเรื่องของซันรูฟมาด้วยด้านบนนะครับ สวยงามน่าใช้มาก แล้วก็รายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงนะครับ ก่อนจะไปรับชมกันผมฝากพี่ๆนิดนึง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วย เวลามีรถหลุดจองมาแบบนี้จะได้ไม่พลาดนะครับ ใครที่มองหาคันนี้แล้วพลาดรอบแรกไป มาแล้วคิวของท่านมาแล้ว เชิญได้เลยมาจับมาจองได้เลย ยกหูมาหาผมนะครับ เต้ขอจอง HRV หน่อยที่หลุดจองได้เลย ง่ายๆแค่นี้ เบอร์ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างตรงนี้ ตลอดคลิปนะครับ ทักเข้ามาได้เลย แล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์เนาะเหมือนเดิมนะครับ กรุงเทพมหานครมีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมใครอยากมาเดินชมบรรยากาศมาดูรถมากกว่า สามถึงสี่ร้อย คัน เข้ามาได้เลยมาถามหาผมเต้ได้ เดี๋ยวผมพา survey รอบบริษัทนะครับผมอ่ะเพื่อให้เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมทั้งหลายท่านที่เข้ามารับชมนะฮะมาดูกันเลยสำหรับ Honda HRV ที่หลุดจองมาคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ได้อะไรมาบ้าง ด้านหน้าสวยๆ ตามสไตล์ crossover นะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ Dual Lens แบบนี้นะครับ คู่หน้าสวยๆ ไฟเนี่ยเป็น แอล อี ดี แล้วด้วยนะครับ เส้นคัดคมๆเลย แล้วก็ไฟ daytime มีมาให้แล้วนะครับ เป็น แอล อี ดี ด้านล่างกันชนหน้าไฟตัดหมอก มีมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำ piano black ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ เชื่อว่าน่าจะถูกใจแม่บ้านพ่อบ้านหลาย ๆ ท่านแน่นอน อย่างเช่นตัวผมเองยังอยากได้ไปใช้งานเลยนะครับอาถัดมาเสน่ห์ต่อไปของคันนี้ ตัวล้อนะครับ ดีไซน์ออกมาได้สวยมากนะครับ เป็นสีดำปัดหน้าเงา ลายก็เป็นแบบนี้ไม่รู้เรียกว่าลายอะไร ผมว่าคล้ายๆค้อนนะครับ แต่ว่าสวยดิสเบรกคู่หน้าให้มาแล้วนะครับ ยางเป็น Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสาม โครงสร้างด้านในพี่ๆดูเลยนะครับ สวยงามโครงสร้างเดิม รับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ body ด้านข้าง เส้นสายตัวรถเป็นเสน่ห์มากสำหรับ HRV จะเป็นแบบนี้นะครับ รถสไตล์ crossover หลังคาก็จะ slope ลงมานะครับ กระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียม แล้วก็มีปุ่มอ่า Smart Entry มาให้กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะครับ กระจกตรงนี้อ่าให้ดูนิดนึงแท้เดิมทุกบาน ไม่แตกไม่ร้าว ไม่เปลี่ยนตามคอนเซปต์ของผมเลยนะครับ ถ้าคันไหนเปลี่ยนจะบอกมาว่าเปลี่ยนเพราะอะไร โอเคไหมฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านในกันดีกว่า มาดูโครงสร้างหลักๆก่อน หัวน็อตแก้มแบบนี้นะครับ ไล่เรียงจนไปถึงด้านล่างเลย ใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหาติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการส่งมอบ สามารถส่งสไลด์ได้ทั่วประเทศเช่นกันนะครับ ตรงนี้บริการให้พี่ๆดู scuff plate ตรงนี้นิดนึง ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ สีฟ้าอันนี้คือยังไม่ได้แกะนะ scuff plate ไปแกะกันเองได้นะครับ ภายในสวยๆ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะฮะ แอบให้เห็นนิดนึงเรียกน้ำย่อยก่อน สวยมากคันนี้นะฮะ เมื่อกี้เพจเขียวเห็นแล้วเนาะ เพจเดิมอยู่ครบ อ่ะ มาดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อ โครงสร้างด้านหลังก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ภายในเนี่ยดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีด้วยนะครับ ก็ตามสไตล์ HRV นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูละเอียดละเอียดเลยสำหรับด้านในนะครับ อ่ะ ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว ในส่วนของเชื้อเพลิงคันนี้เติมได้ อี ยี่สิบ อี แปดห้า เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลย ก็ถือว่ารองรับในปัจจุบันแทบจะทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับคันนี้ด้านท้ายอ่ะถัดมานิดนึง สวยงาม น่าใช้เป็นรถครอบครัวที่ดูดีนะครับ ดูดีอ่ะไฟท้ายได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding คู่เป็นเส้นคู่แบบนี้ กลางคืนเนี่ยสวยมาก แบตที่เป็น HRV อยู่ครบ โลโก้ Honda นะครับ แบตที่เป็น iVTEC แท้เดิมนะไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ ไม่ใช่ของทงของเทียบ แล้วก็กล้องถอยมีมาให้แล้ว ด้านบนมีตัวสปอยเลอร์มานะครับ ไฟเบรกดวงที่สาม built-in มา แล้วก็กล้องบันทึกมีมาให้แท้เดิมโรงงานอยู่ด้านใน อ่ะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึงดีกว่า คันนี้ เบาะพับได้ปรับฟังก์ชันได้ตามการใช้งานนะครับ ตามสไตล์รถ crossover นะครับ คล้ายๆกับรถแฮชแบ็กแหละนะฮะ ก่อนจะไปดูฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังกัน เดี๋ยวมาดูโครงสร้างก่อน ด้านหลังนะครับ หัวนงหัวน็อตให้ดูเลยนะครับ รถปี สองพันสิบห้า โครงสร้างเดิมแบบนี้พี่ๆนะครับ ราคาค่าตัวเนี่ยขอแจ้งเลยแล้วกัน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็ม ผ่อน เก้าพัน คันนี้นะฮะ ได้รถครอบครัวสไตล์สไตล์ crossover ไปใช้งานนะครับผม อ่ะ ด้านหลังมาดูฟังก์ชันกันหน่อย ถาดรองมีมาให้แบบนี้แท้เดิม HRV นะครับ ไฟส่องสว่างฝั่งนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี มีฝั่งเดียวนะครับ อ่ะ อยู่ฝั่งนี้ไฟส่องสว่างมีมาให้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเก็บสัมภาระได้ก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดที่มีการอาจจะไปตีกอล์ฟชอบปั่นจักรยาน คันนี้ตอบโจทย์นะครับ มาดู เราสามารถพับเบาะลงไปได้แบบนี้นะครับ จริงๆพับลงไปได้สุดเลยนะฮะ สามารถขนถุงกอล์ฟ ขนจักรยาน ขนโต๊ะ ขนต้นไม้ ขนอะไรต่างๆที่อยากจะขนได้ก็เหมาะกับเป็นรถครอบครัวนะครับ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับฟังก์ชันการใช้งานด้านหลัง เดี๋ยวมาดูไฮไลท์ต่อไปกันดีกว่าสำหรับคันนี้ ขอเริ่มจากผู้โดยสารตอนหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของรถคันนี้ เบาะหลังหรือว่าเบาะทั้งหมดเนี่ยแหละได้มาเป็นเบาะหนังนะครับ ด้านหลังเนี่ยผมฝากพี่ๆพิจารณานิดนึงนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตัว headroom เนี่ยสองกำปั้นไม่ได้นะพี่นะ อ่ะสองกำปั้นไม่ได้ ใครที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นไปพิจารณานิดนึงนะครับ ด้านหลังอาจจะนั่งลำบากนะครับ แต่ว่าในส่วนของ legroom ด้านหน้าเหลือเยอะนั่งสบายยืดขาได้แบบนี้นะครับ ตัวเบาะสภาพดีไม่ปริไม่แตกไม่ขาดนะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะ แล้วเห็นแสงส่องสว่างมาจากด้านบนนะครับ มีซันรูฟมาให้ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ใช้งานยังไง moonroof ก็ได้นะครับ ใครอยากจะไปสวีทวิทวิวกับผู้สาว ผมบอกเลยคันนี้ก็เหมาะนะฮะอ่าอาจจะยังไม่มีครอบครัว แต่เตรียมรถไว้สำหรับไปมีครอบครัวได้เลยนะฮะ ยังไงเดี๋ยวมาดูกันอ่ะมือเปิดประตูคนขับ ปุ่ม Smart Entry ก็มีมาให้ซ้ายขวานะครับ เวลาไปจีบสาวก็ฝั่งด้านนู้นก็กดได้เหมือนกันนะครับ ไม่เอาแบบนี้อ่ะมาดูด้านในกันหน่อย กุญแจได้เป็นแบบ Smart Keyless แบบนี้ แบบนี้นะ สวยงามนะครับ มาดูแผงประตูกันหน่อยนะครับ ตรงนี้จะบุนุ่มมาเป็น soft touch นะฮะ เป็น soft touch นุ่มๆ ตรงนี้ก็ soft touch นุ่มเหมือนกันนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน ออโต้คู่หน้า มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับ หรูๆหน่อย พับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้านะครับ อ่ะ มานะครับ มาดูสิ่งที่น่าสนใจกันดีกว่า เบาะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับพี่ๆ เป็นเบาะแบบ manual อยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องเลยแล้วกันนะฮะ ภายในเนี่ยเหมือนนั่งอยู่บนยานอวกาศเลยพี่ๆ ไม่รู้ฟังก์ชันอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตค่อยๆไล่เรียงกันไปแล้วกัน ด้านขวาตรงนี้ก่อนเลยไฟหน้าออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟหน้าออโต้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Paddle Shift มีมาให้ Cruise Control มีมาให้ ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ดีไซน์เรือนไมล์ภาพรวม สวยงามนะครับ สวยงามน่าใช้ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโลกับราคาค่าตัว สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน เริ่มเหนื่อยแล้วนะคันนี้ ออปชันเยอะจัดนะครับอ่ะด้านซ้ายมือตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นแบบ multifunction ตรงนี้นะครับ สามารถควบคุมหน้าจอ touch screen ตัวนี้ได้ เดี๋ยวผมให้ดูด้วยมีกล้องถอยมาก็ค่อนข้างชัดเจนใช้งานได้จริงแบบนี้นะครับ สามารถปรับ อ่าเขาเรียกว่าปรับมุมมองได้ สาม ทิศทางแบบนี้นะครับ แอร์เป็นแบบออโต้เป็นระบบแบบแบบสัมผัสหมดเลยตรงนี้นะฮะสัมผัสหมดเลย ตัวดีไซน์แท่นกลางตรงนี้เป็นสีดำเป็น no black นะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้นะครับ กลับมาที่พวงมาลัยนิดนึงดีกว่า สามารถรับสายวางสายแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ฟังก์ชันให้มาโคตรจัดเต็มเลย กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็ด้านบนตรงนี้มา มาถึงในส่วนของไฮไลท์กันแล้วนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ อยากจะไปสวีทวิทวิวกับผู้สาวนะฮะแบบนี้นะครับ พาไปกินลมชมวิว ดูดวงจันทร์ดูพระจันทร์ได้เลยนะฮะสวยๆแบบนี้ หรือว่าจะเปิดเป็นซันรูฟแบบที่ผมเปิดให้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าอยาก private ก็สามารถสั่งปิดได้นะครับ เป็น private แบบนี้ เป็น HRV โฉมแรกโฉมเดียวเท่านั้นที่ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล จะได้ซันรูฟมานะครับพี่ๆ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟังก์ชันแบบนี้ ถ้าถูกใจยกหูโทรเข้ามาหาเต้ได้เลยนะครับอ่ะภาพรวมเบาะก็สวยงามไม่มีตำหนิอะไรเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับสำหรับคันนี้ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะถูกใจแหละ คันนี้ตอบโจทย์กับหลาย ๆ ครอบครัวหลาย ๆ ฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนมีครอบครัวใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาหน้านิดนึงนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน ตลอดอายุสัญญานะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เครื่องยนต์นะครับ หน้าตาเหมือนเดิมนะครับบล็อกเดียวบล็อกเดิม อาร์ สิบแปด นะครับผมอ่ะมาดูฝากระโปรงหน้าหน่อยโครงสร้างเป็นยังไง หัวน็อตไม่มีขันไข งัดแงะแกะเก่านะครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ ถ้ามองว่าไม่โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเบอร์ใหม่ให้ รูกลมๆต่างๆนะครับ จากลายผลิตรูระบายความร้อนพี่ๆดูได้เลยสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ โครงสร้างเกรด A แน่นอน หัวน็อตฝั่งนี้ ฝากระโปรงหน้าฝาแท้ฝาเดิมนะครับ ไม่มีแกะแล้วก็รอยซิลิโคนเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ Honda แน่นอนนะครับ เพราะว่า Honda เขาจะไม่ปาดจะเป็นก้อนๆแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ แบตเตอรี่ของเหลวต่างๆ ผมเช็คให้นะครับ เดี๋ยวผมรีเซ็ตให้ใหม่หมดเลย พี่ๆท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอปิดฝาหน้าแป๊บนึง ขอสรุปนะครับ คันนี้ Honda HRV นะครับ ปี สองพันสิบห้า หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ เป็น HRV โฉมแรกนะครับ ได้ซันรูฟมาด้วยรถบอดี้สีขาวแบบนี้ กับราคาค่าตัว สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน เก้าพัน ตลอดอายุสัญญาท่านใดสนใจยกหูโทรมาหาเต้ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้หลุดจองมาด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมเต้เพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆสวัสดีครับ